สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหลายๆครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ไผที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับก็ฝากกดแชร์นำนะครับ ยังบ่ทันได้นอนครับพี่น้องประมาณเที่ยงคืนแต่ว่ามันรู้สึกคันๆไปทั้งตัวนี่แหละครับพี่น้องคันไปในตัวเนี่ยแล้วก็ รู้สึกขาดๆมันเหมือนเฮาเคยด่าเคยวิจารณ์ พวกคอมมิวนิสต์รัฐบาลลาวแดงซุมื้อซุมื้อนะครับเวลาเฮาบ่เฮาบ่ได้ด่าก่อนนอนแล้วมันรู้สึกขาดๆพี่น้อง มันเหมือนเฮาขาดของอะ นึกออกบ่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องอ่าขอบคุณนะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์หรือว่าพวกลาวแดงทั้งหลายนะครับที่เกิดมา ให้เฮาได้ด่าซุมื้อซุมื้อนะครับมันรู้สึกว่ามัน มันมีความสุขนะครับพี่น้องได้เปิดโปง สิ่งที่เฮาอยากเว้าอยากวิจารณ์แล้วเฮาได้เว้าออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันโล่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับสิมาเว้าถึงเรื่อง ความโง่ของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ประชาชนคนในสปป.ลาวเนาะพี่น้องส่งข้อมูลมานะครับ ให้เว้าถึงเรื่อง นี่หลายมื้อแล้วนะครับผมบ่มีเวลาเว้านะครับ เรื่องประชาชนคนในลาวเนี่ยนะครับไปหาหน่อไม้ นะครับหาหน่อไม้ เหมือนว่าไปหาหน่อไม้มามามาดองไว้นะครับพี่น้องเขาหามาตัดมาไว้มาแปรรูปอ่ะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือมามาแปรรูปเนาะ เอามาดองไว้ แล้วเอาไปขายหรือเก็บไว้กิน จังซี่นะครับจำนวนหลาย อ่าเจ้าหน้าที่รัฐในสปป.ลาวก็ไปห้ามเขา ห้ามเขาไปหาหน่อไม้ ห้ามเขาไป อ่าตัดไม้ ย่านธรรมชาติในลาวย่านต้นไม้หายไปจากแผ่นดินลาว ย่าน หน่อไม้นี่ลดลงนะครับ อันนี้นี่คือความโง่ของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว บ่นึกถึงเจ้าหน้าที่รัฐหรือรัฐบาลลาวนี่ตัดไม้ขายส่งจีนส่งเวียดนามประจำ ยังบ่เคยย้าน หลายสิบปีที่ผ่านมา ไอ้แค่ประชาชนไปหาหน่อไม้ อ่ามาดองมาแปรรูปไว้กินหน้าแล้งหน้าฝน หรือหาหน่อไม้มาขายก็ย้านต้นไม้เบิดนะครับอันนี้คือความปัญญาอ่อน นะครับ คันคนดีมีความรู้ความสามารถคันผู้นำที่มีวุฒิภาวะนี่คือสิบ่มีนโยบาย คือสิบ่มีความคิดแบบนี้ นะครับความคิดเหมือนเด็กปัญญาอ่อนน่ะนึกออกบ่ เฮ็ดหยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาเป็นนายกเลยได้จั่งใดนะครับ อ่าเด็กน้อยปสามมันยังคิดได้ดอกว่าหน่อไม้มันหามาตั้งแต่สมัยยังน้อยแม่นบ่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็หาหน่อไม้กินมาตั้งแต่แต่ใดอยู่แล้ว สิมาห้ามหาหาหน่อไม้ อันนี้มันบ่แม่นนายกเด้นี่ นะครับ มันคนปัญญาอ่อนคนบ่เต็มบาทขาดสตินะครับบ่ฮู้จักขี้หมาตาปลาแดกอิหยัง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกฎหมาย กฎหมายมันบ่ศักดิ์สิทธิ์ในสปป.ลาวนะครับ ส่วนหลายมันเป็นกฎหมู่ อ่าคันประชาชนเว้าหยังออกมาเฮ็ดหยังออกมาคันบ่ถูกใจนี่ก็อ้างแต่ว่ากฎหมาย อ้างแต่ว่าขั้นเทิงสั่ง อ้างแต่ว่าอำนาจการปกครองสั่ง เอาแต่อำนาจมาขู่ นะครับ ให้ประชาชนนี่บังคับให้ประชาชนนี่อยู่ใต้กฎหมายอย่างเดียว แต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในลาวนี่บ่ได้สนใจกฎหมายเด้ กฎหมายอยู่ใต้ตีนเพิ่น อ่าบังคับใช้แต่กับคนจนนี่แหละนะครับเป็นแบบนี้ อ่าประชาชนหากินเช้ากินค่ำเนี่ย คันเจ้าหน้าที่รัฐห้ามเขาก็บ่เฮ็ดเด้ เขาย้านเด้ นะครับ มันเหมือนว่า เจ้าหน้าที่รัฐนี่มันเหมือนทวงความเจริญน่ะนึกออกบ่พี่น้อง อ่าแทนที่จะส่งเสริมให้คนในสปป.ลาวนี่ทำมาหากิน อ่าแนวใดที่เขาเฮ็ดแล้วมันรู้สึกว่าเขากุมปากกุมท้องได้ นะครับมันก็ต้องสนับสนุนเนาะส่วนหลาย อันนี้ไปขัดขวางเขา นะครับคิดได้จั่งใด นะครับ ผู้ใดอยากได้นายกลาวเนี่ยนะครับพี่น้องครับ อ่าได้ไปบริหารควายบริหารงัวพุ่นนะฮะ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยก็ยังขอยว่าเขาตายนะอ่าต้นไม้ก็ตายญ้อนนะครับเอานายกลาวไปเฮ็ดปุ๋ยนั่นนะครับ พวกเรียนจบมาแต่ถ้ำเวียงไชเด้ นะครับกลุ่มปฏิวัติทั้งหลาย นะครับ ข้อยอยากสืบประวัติอีหลีนะครับพี่น้องครับเอาง่ายคือเอาประวัติผู้นำลาวแต่ละคนแต่ละคนนี่ ตั้งแต่หลังปฏิวัติยึดอำนาจมานี่ ผู้ใดมีใบปริญญาตรีเนี่ยนะครับเอาเอามาให้เบิ่งเนี่ยเบิ่ง นะครับ มีแต่เมคอัพกันขึ้นมานะครับประวัติจบจีนจบรัสเซียจบเวียดนามนะครับอัพกันขึ้นมาเมคอัพก็เรียกว่าสร้างเรื่องกันขึ้นมานะครับแต่ตอนที่เรียนประวัติที่เรียนเนี่ยเรียนจากแต่ตั้งแต่ประถมมัธยมเนี่ยมันไม่มีความชัดเจน นะครับจู่ๆมันก็โผล่มามียศมีตำแหน่งติดดุงติดดาวติดยศกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ในสปป.ลาวจะเห็นบ่ อ่า ในอนาคตเนี่ยขอยันติดดาวให้ฮอดนายบ้านซ้ำ อ่าติดฮอดนายบ้านติดฮอดกองหลอนพุ่นนะครับดาวในประเทศลาวมันหลายเด้ นะครับดาวยศมันหลาย ชอบอวยไง นะครับมักให้คนอวยมักให้คนยกย่องมักให้คนชมเชยนะครับ มันเป็นยาบำรุงเด้บำรุงจิตใจให้ตัวเองรู้สึกว่าคนฮักคนหอม อ่าคนศรัทธานะครับผม แต่ว่าบรรดาสาวก อ่า ของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนี่ก็เขาเจ้าก็เรียนตำรานี่มาเด้ นะครับ เขาเจ้าก็ชื่นชมนะครับ ยกย่อง โอ้ รัฐบาลลาวดีดีนะครับ อ่า ซอยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ รถไฟฟ้าความเร็วสูงความไวสูงก็มีแล้ว ห้าจี ก็ได้ใช้ก่อนไทย เขื่อนไฟฟ้าก็หลายที่สุดกว่าประเทศไทย อ่า อีหยังลาวยังบ่มีแหน่ ดีกว่าเขาทุกอย่าง อันนี้คันอยู่ในลาวเด้ คันอยู่ในลาวนี่ให้ภูมิใจว่าลาวมีทุกอย่าง มีดีกว่ามีก่อนประเทศอื่นพร้อม อันนี้คือพยายามอวยกัน อ่า อวยกันเอง นะครับ สร้างให้ผู้นำนี่รู้สึกว่าโอ้มีผลงานดีเด่นซอยเหลือพี่น้องประชาชนสมัยก่อนเนี่ย อ่า ให้คนในประเทศลาวเนี่ยนึกแบบนั้น คิดแบบนั้นว่าสมัยก่อนเนี่ย ประเทศนู้นไปทำร้ายประเทศลาว สยามไปทำร้ายลาว อเมริกาฝรั่งเศสไปทำร้ายลาว มีแต่ทุกประเทศไปทำร้ายลาว แล้วก็มีรัฐบาลลาวคอมมิวนิสต์ลาวนี่โผล่ขึ้นมาปกป้องแผ่นดินลาว แผ่นดินลาวถึงมีอยู่ทุกวันนี้เราควรภูมิใจยกย่องผู้นำรักผู้นำนะครับ อันนี้คือตำรานี่ไม่รู้โผล่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนตำราเรียนนะฮะ นะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ผมไม่เห็นผู้นำลาวต่อสู้กับใครไปเลย ไม่เห็นมี นะครับ อดีตผู้นำลาวคนที่ว่าเป็นผู้นำสูงสุด เป็นประธานประเทศประธานาธิบดี ประวัติผมไม่เห็นไปรบกับใครเลย นอกจากปฏิวัติยึดอำนาจจากสถาบันกษัตริย์ตัวเอง แล้วก็แบ่งอำนาจกัน ยึดอำนาจจากสถาบันกษัตริย์มาแบ่งกัน แค่นั้นเอง ผมไม่เห็นไปต่อสู้กับประเทศไหน สู้เขมร สู้พม่า สู้ไทย ผมไม่เห็นมีเลย ไม่มี นะครับ มีแต่กราบตีนเขากราบเวียดนามกราบเขมร นะครับ ย่านเขา ผู้นำแต่ละตัวขี่ขาตาขาวคือยังไงตัวนะครับบ่มีปัญญาหรอก เก่งอย่างเดียวก็คือกดหัวประชาชนคนในประเทศตัวเอง ใช้อำนาจ เขาออกมาวิจารณ์พูดแล้วก็กลัว นะครับ อาย หาว่าเขาขายหนานะครับ เอาอำนาจมาไล่จับแล้วคันนี้ แค่นี้ ผู้นำลาว กินข้าวสุก เสียข้าวสารซื่อๆนะครับ บ่ได้มีค่า บ่ได้มีประโยชน์อีหยัง นะครับ สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง